ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาทำบูดูนะของชาวใต้นะก็จะเห็นว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีน้ำบูดูนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ นอกจากเซเว่น แล้วก็มีมีเนื้อปลานะครับเนื้อปลา ปลาอะไรก็ได้นะใส่ไปแล้วก็มี มะนาวเล็กน้อยนะครับเยอะแยะ แล้วก็จะมีเครื่องนะครับมีพริกนะครับหัวหอมแล้วก็ ตะไคร้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำไงนะครับ ก็ มาดูจะเป็นน้ำน้ำเค็มเล็กน้อยนะเป็นเนื้อปลานะหมักหมมเป็นน้ำเค็มนะครับ ก็อร่อยนะครับกินกับข้าวร้อนๆนะครับ ก็ เบสิกแรกครับ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลเล็กน้อย
ใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วนะครับอ่ะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ใส่เครื่องนะครับผัก หัวหอมนะครับตะไคร้แล้วก็ แล้วก็คลุกเคล้ากันนะครับ ปกติบูดูก็ต้องมาขึ้นไฟหรือเปล่าไม่ต้องเหรอ มันเสร็จมันสุกเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ผสมกับเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาก็พาไป พาไปนึ่งให้สุกนะครับ หลังจากนั้นคลุกเคล้านะครับ แล้วบางคนจะ นึ่งไฟอีกครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่นะได้หมดเลยนะ นี่คือครับการทำบูดูนะของชาวใต้นะครับ เห็นว่าเป็นเนื้อปลานะครับแล้วก็ผสมกับเนื้อของเขานะครับ การหมักของ บูดูของชาวใต้ก็ทำจากเนื้อปลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวนะครับ ชาวอีสานก็ทางเหนือก็สามารถทานได้นะทำให้ ไม่เป็นโรคคอพอกนะครับ เอาครับชัดๆเลยกัน ประมาณสักกี่ลูกครับ สามลูกนะครับ มันจะเป็นการกลมกล่อมครับมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ แล้วก็ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ คลุกเคล้ากัน ง่ายๆนะครับเมนูนี้นะครับ เห็นว่าเนื้อปลานะครับเน้นเลยเนื้อปลาก็ผัก หัวหอมนะเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ใส่พริกเล็กน้อยนะครับแล้วแต่ใครใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะครับอรรถรสของใครนะครับ ลองลองชิมดูนะเค็มไปหรือว่าหวานไปหรือว่าเปรี้ยวไปนะต้องต้อง ลองจัดไปนะครับ บางทีเค็มไปนะครับก็พยายามจัด เอาเปรี้ยวไปเข้านะครับไปไปใส่ไปนะครับจะได้ทำให้เกิดความ เท่าเท่ากันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ บูดูนะครับ บูดูจริงจังอีกแบบนะครับบูดูนะครับนี่คือบูดูของทางใต้นะครับ ก็ลองชิมดูนะเป็นไงบ้างครับสำหรับเมนูนี้ครับเมนูบูดูนะครับของชาวใต้นะ
พอแล้วพอแล้ว ฝากพูดดู
ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ
ทำอะไร
ขอบคุณครับ ก็บูดูตัวนี้นะครับที่ซื้อมาจากนะครับ มาจากสายบุรีนะครับปัตตานีนะครับ ก็ มาจากปัตตานีนะครับโทรได้เบอร์นี้เลยนะครับ คือราคา ยี่สิบ บาทเองนะครับ มาถึงนี่นะบูดูเฮงนะครับ เข้มข้นนะครับ มันเกี่ยวทุเรียนนะมันมีอะไรมันเกี่ยวก็คงจะมีนะครับ ก็สุดยอดมากนะครับ ก็คือสามารถกินกับผักนะครับ ผักลวกผักผักสดต่างๆนะครับอ่าเมนูเนาะมันจะเข้ากันพอดีนะกับผักพวกนี้นะครับ กับ กับอ่าเมนูอ่าบูดูนี้นะครับ เนี่ยผักนะครับ ผักพาไปลวกหรือไม่นี่เป็นอะไรบ้างครับผักนี่
เดี๋ยวก็ตากไม่ทันนั้นเรียนเชียร์อะไร
อ๋อจะลวกยัง
บอกแล้ว
ลวกแล้วนะครับจะมีกะหล่ำปีแล้วก็มี นี่อะไรหยวกกล้วยนะครับ กินกับ ชุดนี้ได้เลยนะครับ นิ่มมากครับมันจะเข้ากับพอดีครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามงานทาง Facebook Subscribe พัสด้วยนะครับ